ดูเจ้าซนนะครับ เจ้าซน เอา แล้วก็นอนอยู่แบบนี้ เนี่ย คือคนจะทำงานนะ แต่ว่าอะไรของเขาฮะ เดินซนอยู่แบบนี้แหละ เอา แล้วก็นั่งแพะ อื้อหือ นอนเลย นอน นั่งไม่พอนอนเลย เอา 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 จะนั่งจะนอนจะนั่ง อื้อหือ เหมือนสับสนอยู่ กำลังสับสนอยู่แบบ จะนั่งหรือจะนอนดี แต่ว่า อื้อหือ เขาจะได้ยินเสียง เสียงเครื่องตัดหญ้านะทุกคนก็เลยเหมือนเนี่ย หู หูเขา ก็เลยเอา หูฟัง หูฟัง โอ้โห อยู่ยังไง อยู่ยังไงเนี่ย ทำงานได้ไหมเนี่ย ไปไหน จะลง จะลงไหมหนูลงไหม ไปไหนต่อเขานะ อ๋อ เดินต่อ เดินต่อไปนู่นนะ นู่น นู่น นู่นนั่นแหละ เดินต่อ กระโดด จะกระโดด โดด อื้อหือ